เอาละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้พามาชม Mazda CX-3 นะฮะรุ่นนี้เนี่ยนานๆเข้ามาทีนะคุณผู้ชมคันนี้เป็นรถเทิร์นสภาพสวยนะฮะที่ลูกค้าเนี่ยเอาเข้ามาเทิร์นนะครับคันนี้ไมล์ใช้งานของเขาแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นชมเสนอขายราคาถูกๆนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หกพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นชมดูดิไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะฮะเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมสวยคันนี้ยังไม่ปรับสภาพใดๆเลยนะฮะยังไม่ทำอะไรเลยลูกค้าเพิ่งเอามาเทิร์นเมื่อกี้นะฮะนี่ครับภายในสวยๆกว้างๆนะฮะได้มาเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะฮะภายในทรงสปอร์ต โทนมาด้วยสองสีนะฮะสีน้ำตาลเข้มกับสีดำนะฮะนี่ด้านหลังสวยๆนะฮะเป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่น่าใช้งานครับชมใครสนใจหรือว่าหารุ่นนี้อยู่นะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมออปชันแล้วก็ตะเข็บเมนากันรอบคันเลยแนะนำให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Top SUV คัดเกรด A นะครับวันนี้ผมเอารถคันนี้มาให้ชมกันนะฮะเป็นรถเทิร์นสภาพสวยนะฮะ Mazda CX-3 นั่นเองนะครับคันนี้รุ่น สองจุดศูนย์ ซี นะฮะปี สองพันสิบเจ็ด สีดำล้วนคันนี้ครับแล้วก็ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะฮะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเพิ่งเอาเข้ามาเทิร์นเมื่อกี้เองนะฮะก็เอามาจอดให้คุณผู้ชมรับชมกันเลยเป็นคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันแล้วก็ภายในภายนอกเนี่ยให้ออปชันอะไรมาบ้างนะฮะอยากรู้จักคันนี้นะครับแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถเทิร์นเนี่ยก็สำหรับท่านใดที่จะซื้อสดนะฮะก็จะไม่มี แวต ครับคุณผู้ชมคันนี้เสนอขายราคาถูกๆนะครับแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยจะอยู่ประมาณเดือนละ หกพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ได้เป็นตัว สองจุดศูนย์ ซี นะฮะออปชั่นล้นแน่นอนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ของเราเนี่ยถ้าคุณภาพไม่ดีจริงนะฮะไม่รับเทิร์นเข้ามาขายนะคุณผู้ชมรับประกันให้เลยนะครับ ได้คันนี้ไปนะฮะคุ้มค่าแน่นอนไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลฮะคุณผู้ชมนี่ฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนมาด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าฮะคุณผู้ชม โครเมียมด้านหน้ากระจังหน้าก็ติดตั้งมาเรียบร้อยตามสไตล์ Mazda นะครับคันนี้สวยๆฮะชมสีดำนะครับใครที่หารุ่นนี้อยู่นานๆทีเข้ามานะครับ ปกติเนี่ยเพชรยนต์จะไม่ค่อยเห็นรุ่นนี้นะแต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ลูกค้าเอาเข้ามาเทิร์นแคมรี่นะฮะแล้วไมล์ใช้งานของเขาแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นชมไมล์น้อยด้วยนะฮะแล้วก็ราคาเนี่ยพอๆกับถูกกว่า Vios อีกนะครับได้รถ segment ขนาดนี้ไปใช้งานผมมองว่าคุ้มค่านะครับตัวแม็กเนี่ยเขาได้มาเป็นแม็กอลลอยเดิมแท้จาก Mazda นะครับดิสเบรกติดตั้งมาให้เรียบร้อยสี่ล้อนะครับนี่ฮะรัดมาด้วยยางฮันกุ๊กนะฮะแล้วก็ดอกยางใหม่ๆลึกๆแบบนี้ฮะชมสวยงามนะครับนี่ฮะโช้คอัพเดิมแท้นะครับคันนี้เนี่ยไม่มีประวัติเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยเพชรยนต์จะไม่รับตีเทิร์นเลยนะครับนี่ฮะ เหลี่ยมสันตัวรถด้านข้างคมสวยนะครับเดี๋ยว ภายนอกภายในเนี่ยเขาจะเอาไปสปาทำความสะอาดล้างเช็ดถูออกให้นะครับก็ไม่ต้องห่วงนะคุณผู้ชมถ้าเกิดล้างเสร็จแล้วนะฮะสปาพร้อมขายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสวยแน่นอนสวยน่าใช้แน่นอนนะครับ กระจกข้างพับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวคันนี้กุญแจ smart keyless เรียบร้อยนะครับนี่ฮะกระจกเดิมแท้จาก Mazda ทุกบานนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันคันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็ลูกค้าเอามาปุ๊บเนี่ยผมรีบเอามาตั้งถ่ายให้ผู้ชมรับชมกันเลยเพราะว่ากลัวจะพลาดเอานะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็น Skyactiv นะฮะก็จะประหยัดน้ำมันสุดๆแน่นอนฮะชมคันนี้เป็น สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะเบนซินล้วนครับชมได้รถ segment ขนาดนี้ไปใช้งานนะครับในแค่ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผมมองว่าคุ้มมากนะ ชมนี่ฮะเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะครับไฟเบรกตัวที่สามอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับสำหรับคันนี้กล้องหลังกล้องถอยติดตั้งมาให้ครบนะฮะนี่เปิดฝาท้ายออกมานะครับด้านหลังนะฮะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเบาะผู้โดยสารตอนที่สองสามารถพับได้เป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานนะครับ Mazda CX-3 นะฮะเป็นที่นิยมสุดๆเลยนะครับนี่ฮะน็อตทุกตัวนะครับไม่มีการขันไขขยับนะฮะบริเวณรางน้ำเนี่ยยังเห็นรอยสปอตเม็ดอาร์คเด่นชัดอยู่เลยฮะชมนะครับฝาท้ายมีโช้คค้ำให้นะครับก็ body อะไรต่างๆนะเดิมแท้แน่นอนนะครับไฟท้ายก็ไทยโคอิโตะเดิมนะครับนี่เดิมทั้งคันนะชมนะครับสภาพสวยๆใหม่ๆนานๆทีเข้ามานะครับสำหรับตัว Mazda CX-3 นะครับการใช้งานดีฮะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดลืมเปิดนะฮะตรงนี้มียางอะไหล่ให้ด้วยนะครับสำหรับพวกอะไหล่แม่แรงอะไรต่างๆอยู่ครบนะฮะอ่ะ นี่ฮะคุณผู้ชม เห็นไหมฮะเครื่องมือต่างๆนะครับอุปกรณ์อะไหล่แม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่เนี่ยครบครันนะครับสำหรับคันนี้โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะครับก็ body อะไรต่างๆนะเดิมทุกจุดนะครับนี่ไม่มีการชนด้านท้ายมาแน่นอนนะครับ ของเพชรยนต์เนี่ยเรามีทีมช่างนะครับก่อนตี turn เนี่ยก่อนให้ราคา turn นะครับเราจะมีทีมช่างนะฮะมาตรวจรถให้ก่อนนะครับถ้าเกิดรถโดนมาจิ้มมาหรืออะไรมาเข้าโครงสร้างเนี่ยเราไม่รับเข้ามาเลยนะอันนี้รับประกันให้นะครับ นี่ฮะน็อตฝาท้ายก็ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับแกะแงะแต่อย่างใดนะครับทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนครับคันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์เนี่ยจะอยู่ประมาณแค่เดือนละ หกพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นคุณผู้ชมได้รถคันนี้ไปใช้งานเลยนะครับ ใช้งานกันต่อได้ยาวๆนะครับเพราะว่าไมล์ของเขาแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นคุณผู้ชมนะฮะถือว่าไมล์ใช้งานน้อยมากนะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันหน่อยละกันรอบคันนะครับก็พี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะผมมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ ทุกจังหวัดเลยนะครับนะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมเลยนะฮะก็ไม่ต้องยุ่งยากในการวิ่งเซ็นเอกสารเอ่อไม่ต้องมาที่กรุงเทพนะครับมาครั้งเดียวก็คือวันมารับรถเลยนะครับนี่ฮะสปอร์ตเมดอาร์คนะครับคมสวยแบบนี้คันนี้ไม่มีจิ้มด้านข้างมาแน่นอนฮะชมไม่มีพลิกคว่ำมานะครับก็รายละเอียดตัวรถเนี่ยเดี๋ยวผมพาชมรอบคันเลยนะชมไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคันนี้เป็นรถที่ลูกค้าเอาเข้ามา turn ก็ราคาเวลาซื้อสดเนี่ยก็จะไม่มี แวต นะไม่เก็บ แวต เลยนะครับ แต่ว่าจัดไฟแนนซ์เนี่ยเขาก็จะบังคับให้เสียแวตอยู่แล้ว อันนี้ก็ตามเงื่อนไขของธนาคารนะครับนี่ฮะล้อเสา บี ก็ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับแกะแงะทั้งบนและล่างนะครับล้อเสา เอ อยู่สภาพเดิมทุกจุดนะฮะภายในสวยมากผู้ชมกว้างมากเลยนะครับก็คุมโทนมาสองสีนะฮะก็ออกสีแดงนะครับตัดสลับกับสีดำนะผู้ชมนี่ฮะ ประตูต่างๆนะครับก็ไม่มีบิดเบี้ยวโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับคันนี้เดี๋ยวผมตรวจรถให้รอบคันพร้อมกันเลยนะครับพี่ๆท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆนะฮะกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยสามารถเข้ามาดูคันนี้ตัวจริงได้นะครับมาทดลองขับได้เลยนะฮะนี่ฮะโอ้โหสปอตเม็ดอาร์คนะครับเรียงสวยเป็นเม็ดแบบนี้ไม่มีบิดเบี้ยวนะฮะนะไม่มีเกิดอุบัติเหตุฝั่งนี้มาแน่นอนครับชมภายในกว้างๆสวยๆนะครับนี่นั่งได้หลายคนสะดวกสบายนะครับสำหรับ Mazda CX-3 เนี่ยค่อนข้างน่าใช้งานเลยราคาก็ไม่โดดราคาก็ไม่แรงนะครับแล้วก็ให้มาด้วยเรื่องของออปชันที่เพิ่มความสะดวกสบายล้ำเทคโนโลยีเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับใครที่ตามหารถราคาถูกๆนะครับมาคันนี้ได้เลยนะคุ้มมากนะครับ มาชมตะเข็บแม่น้ำฝั่งนี้กันบ้างนะครับนี่ฮะ โอ้โหบริเวณรูปตัวยูนะครับก็ไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะครับนี่นะฮะโครงสร้างเดิมแน่นอนครับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าไมล์ใช้งานของเขาแค่ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเฉลี่ยการใช้งานต่อปีเนี่ยประมาณหมื่นโลนะชม นะครับคุ้มค่าแน่นอนฮะนี่โอ้โหน็อตเสาบีนะครับด้านขวามือก็อยู่สภาพเดิมนะครับนี่หาแผ่นเพลทนะฮะเลขตัวเครื่องเลขตัวรถตรงเล่มแน่นอนนะครับของเราเนี่ยรับตีเทิร์นรับซื้อเข้าถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ใครที่ซื้อสดนะฮะก็จะดีอย่างหนึ่งนะเพราะว่าหนึ่งเลยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะครับสองเลยเนี่ยไม่ต้องเสียแวตนะฮะเพราะว่าคันนี้เป็นรถตีเทิร์นเข้ามาเราจะไม่เก็บแวตนั่นเองนะครับ นี่ฮะโอ้โหน็อตเสา A นะครับก็อยู่สภาพเดิมนะฮะพวกบริเวณแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะฮะก็แต่งมาทรงสปอร์ตฮะคุณผู้ชมนี่ บริเวณด้านล่างนะครับไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดแต่อย่างใดคันนี้ไม่มีประวัติจมน้ำมาแน่นอนนะครับก็สบายใจได้นะคันนี้นะครับใหม่ๆฮะชมนะฮะ ผมรีวิวรถครอบครัวมาก็หลายคันนะครับแต่ว่า CX-3 เนี่ยนานๆเข้ามาทีจริงๆนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังหารุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่นะฮะตอนนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับแนะนำว่าให้รีบโทรมาจองได้เลยนะครับเงินจองเนี่ยผมไม่มียึดนะฮะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะพลาดเอานะครับเซลล์ของเราเนี่ยมีกว่า สามสิบ ท่านนะฮะขายบนพื้นที่ออนไลน์ฮะชมสื่อคันนี้เนี่ยกระจายไปทั่วแน่นอนตาม YouTube TikTok นะครับเดี๋ยวมาเห็นที่หลังเนี่ยเดี๋ยวจะเสียดายเอานะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มาดูรถนะฮะแล้วก็เกิดว่าเอ้ยอยากเปลี่ยนคันนะครับไปคันอื่นไป ซี อาร์ วี ไป เอช อาร์ วี อะไรต่างๆนะก็สามารถทำได้นะครับไม่ต้องจองเพิ่มจองเพื่อมาล็อกรถคันนี้ไว้ก่อนเท่านั้นนะครับกันพลาดนะผู้ชมนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือว่าจะ add Line ไอ ดี มาที่ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้า สอง ก็ได้นะครับก็ อ่ะคุณผู้ชมต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปชมออปชันภายในนะครับว่าคันนี้เนี่ยให้อะไรมาบ้างนะครับสำหรับรุ่น สองจุดศูนย์ ตัว C นะครับปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นี่ฮะ ภายในนะครับอันนี้สภาพเบาะแบบเรียวๆเลยนะคุณผู้ชมเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากๆนะครับถ้าเกิดเราล้างขัดสีแรงต่างจากภายนอกเนี่ยใหม่กริบเลยฮะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเขาจะมีทีมช่างนะฮะเอาไปสปาปรับสภาพให้นะครับคันนี้ก็ปรับสภาพไม่เยอะนะคุณผู้ชม body โครงสร้างอะไรต่างสวยอยู่แล้วนะครับนี่ฮะตัวเบาะนั่นเป็นเบาะหนังนะครับพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็กระจกเนี่ยลดเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับเป็นกระจกพิเศษนะคุณผู้ชมนะฮะ push start มีให้แล้วซ้ายมือนะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับตัวนี้ยังไม่ให้ออโต้มานะเนื่องจากเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ ซี นะครับนี่ฮะ auto start stop มีให้เล่นนะครับแล้วก็ระบบแอร์นะฮะนี่โอ้โหเป็นคอนโซลสี two-tone นะครับต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับแผง control ตรงประตูนะครับค่อนข้างใหม่เลยวัสดุอะไรต่างๆก็ไม่มีรอยขูดขีดใดๆนะครับสำหรับคันนี้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้ฝั่งคนขับนะฮะแล้วก็กระจกข้างเนี่ยสามารถปรับและพับแบบไฟฟ้าได้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูสำหรับคันนี้นะครับ อ่าเหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ซ้ายมือได้เลยนะครับ นี่ฮะเครื่องยนต์เดินเครื่องปกติฮะชมนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับคันนี้นะฮะ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบหก กิโลเมตรเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับที่ของเรารับ turn เข้ามานะครับลูกค้าเจ้าของเดิมเนี่ยเขา turn เอาแคมรี่นะชมนะครับเขาก็เลยปล่อยคันนี้มาให้เรานะครับก็ราคาของเราเนี่ยตั้งขายแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถือว่าราคาถูกมากนะชมถ้าได้รถ segment ขนาดนี้ไปใช้งานเนี่ยนะครับมาพร้อมจอ touchscreen นะครับกล้องหลังกล้องถอยก็มีให้ครบฮะ นี่ฮะ มีให้ครบนะครับกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้เซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางแล้วก็เส้นกะระยะก็มีให้เช่นกันนะครับระบบความปลอดภัยคันนี้ดีเยี่ยมฮะชมนะครับเอาไปใช้งานต่อกันได้ยาวๆนะครับสำหรับแอร์เนี่ยแอร์เป็นระบบออโต้นะครับก็สามารถเปิดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดนิดนึงนะฮะค่อนข้างร้อนเลยตอนนี้นะครับนี่ฮะมีที่เอ่อเสียบ ซี ดี ดี วี ดี ให้ตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็รูเสียบชาร์จ ยู เอส บี ให้ถึงสองจุดนะฮะ Power Outlet มาให้อีกหนึ่งจุดนะครับ อันนี้น่าจะใส่พวก เอ่ออะไรเอ่ยน่าใส่พวก Memory อะไรหรือเปล่านะครับตรงนี้นะผมก็ไม่ชัวร์นะคุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ระบบออโต้เกียร์ถุงแบบนี้คอนโซลใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีโหมดขับขี่มาให้เลือกนะครับโหมดสปอร์ตนะฮะหรือเลื่อนไปโหมดอื่นได้เลยนะครับตามการใช้งานนะฮะแล้วก็มีปุ่ม control หน้าจอให้ตรงนี้นะครับสามารถไปที่ระบบแผนที่ไปที่ปุ่ม home ได้แล้วก็ไปที่ฟังเพลงได้นะครับปรับเปลี่ยน volume อะไรต่างอยู่ตรงนี้เลยฮะคุณผู้ชมคันนี้เบรกมืออยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ ตรงนี้มีที่วางแก้วให้ถึงสองจุดนะฮะที่ใส่เอ่อใส่ของให้อีกเล็กน้อยนะครับก็สวยงามน่าใช้ทรงสปอร์ตนะชมสำหรับ Mazda CX-3 คันนี้นะครับภายในกว้างๆนะครับ Airbag ระบบความปลอดภัยให้มาครบคันนะครับสำหรับคันนี้กระจกด้านหน้ามีให้นะครับทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับแผง control นะฮะนี่ครับไฟนี่ฮะก็ใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ผมลืมแจ้งไปนะฮะกระจกรอบคันเนี่ยเขาจะกรองแสงแบบอัตโนมัติให้นะครับรอบคันเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็กรองแสงไม่พอฮะกันเสียงรบกวนจากภายนอกด้วยนะครับคุ้มค่าแน่นอนฮะผู้ชมในราคาแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครอยากผ่อนฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หกพันหนึ่งร้อย บาทผ่อนเบามากนะราคาพอๆกับพวก Vios เลยนะผู้ชมนะครับ นี่ฮะเบาะด้านหลังนะครับก็เป็นเบาะผู้โดยสารนะครับสามารถพับเก็บได้ฮะใหม่ๆตึงๆสภาพใหม่ๆแบบนี้ครับคันนี้นะครับภายใน legroom นะฮะหรือว่าที่พักเท้าด้านหลังก็กว้างๆสามารถเหยียดขาได้นะครับเวลาขับขี่หรือว่านั่งไปในสถานที่ต่างๆเนี่ยนานๆก็ไม่เมื่อยนะครับคันนี้คุ้มค่าแน่นอนฮะชมนะครับพาชมกันรอบคันเรียบร้อยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับสนใจคันนี้เนี่ยแนะนำว่าให้รีบติดต่อมาเลยนะครับที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือว่าจะ add Line ไอ ดี มาที่ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง ก็ได้นะครับ contact ด้านล่างมุมขวานะฮะการันตีได้เลยนะรถที่ของเรารับซื้อเนี่ยที่เพชรยนต์รับซื้อเนี่ยมีแต่รถคุณภาพเกรด A แน่นอนครับชมนะครับรับประกันให้เอาไปใช้งานต่อกันได้อีกยาวนะครับเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ชมกันสำหรับคันนี้นะครับก็ใครที่หาอยู่นะฮะนานๆเข้ามาทีต้องแจ้งไว้แบบนี้เลยต้องเรียนไว้ตามตรงนะครับรุ่นนี้เนี่ยปกตินะครับนานๆทีเข้ามาถ้าเกิดว่าไม่มีลูกค้าเอาเข้ามาเทิร์นหรืออะไรมาเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับเข้ามานะครับ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะนะครับว่า Mazda CX-3 เนี่ยมีไหมนะฮะตอนนี้มีเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ อ่ะ มาดูห้องเครื่องการสำหรับตัวนี้นะครับยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆนะชมเดี๋ยวเขาจะเอาไปทำความสะอาดให้สปาใหม่ให้นะครับเช็คระบบตัวเครื่องนะครับก็เช็คน้ำมันเครื่องของเหลวอะไรต่างๆเช็คแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวมีทีมช่างนะเข้ามาเช็คตรวจให้นะครับสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยก็เดินเครื่องมาแบบปกติเงียบๆแบบนี้ฮะชมคันนี้ได้เป็น สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะเป็นเบนซินฮะ Skyactiv Technology เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันแน่นอนฮะชมรับประกันให้นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้อึดถึกทนด้วยสำหรับเครื่องยนต์นะครับ นี่ฮะโอ้โหก็ระบบภายในนะครับเดี๋ยวเขาจะมาเช็ดถูให้ทั้งหมดนะครับหัวน็อตทุกตัวนะครับก็ไม่มีการขันขยับขันไขขยับแต่อย่างใดนะครับสภาพคันหน้าอยู่สภาพเดิมนี่ฮะ ชมดูดินะครับ คันหน้านะครับไม่มีบิดเบี้ยวเสียรูปลักษณ์นะครับคันนี้ไม่มีจิ้มหน้ามาแน่นอนแต่นี่ฮะโอ้โห สวยงามนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับก็อยู่สภาพเดิมแบบนี้ลอนขึ้นรูปชัดเจนสวยงามนะครับทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนฮะคุณผู้ชมคันนี้ในราคาแค่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม นะฮะ Vios ยังแพงกว่าเลย Vios สามเจ็ดเก้านะครับคันนี้สามห้าเก้าเท่านั้นผ่อนฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หกพันหนึ่งร้อย บาทใครสนใจเนี่ยรีบติดต่อมาเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะพลาดเอาคันนี้เผลอๆนะวันนี้เนี่ยติดจองแล้วนะครับไม่เกินพรุ่งนี้หรือว่าอีกสามวันแน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวรอปรับสภาพเสร็จอะไรยังไงเนี่ยใหม่เอี่ยมแน่นอนนะรับประกันให้นะครับโอเคครับมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ